สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมา จัดการเปลี่ยนกระถางต้นคล้านะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเรามีปลูกไว้นะเป็นคล้าขุนแผนกับคล้านางพิมพ์อยู่ในกระถางเดียวกันค่ะ แล้วก็ นานแล้วรู้สึกว่า เนี่ยค่ะ กระถางดินแน่นเลยนะคะ แล้วก็เขาก็เหมือนจะไม่ค่อยโตแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเปลี่ยนกระถางกันค่ะ ก่อนอื่นนะต้องเอาออกก่อนค่ะ ทุบๆแบบนี้นะคะ ถ้ากระถางแน่นเกินไป เพื่อที่ดินมันจะได้หลวมๆร่วงๆค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะ เรียบร้อย เมื่อได้เรียบร้อยแบบนี้แล้วก็เทดินออกมา เสร็จแล้วเราก็จะ เอาดินเนี่ย เขย่าออกให้หมดเลยนะคะ แบบนี้ เพราะดินมันเหลือน้อยแล้วแหละ เพราะว่ามันโดนฝนนะคะ ตรงที่เราวางเนี่ยมันได้ฝนแบบ เทลงไปเลยดินมันก็เลยหลุดนะคะ ดินก็เลยไหลไปตามน้ำหมด นี่ดินตัวเนี้ยสามารถที่จะเอามาใช้ได้ใหม่นะ เมื่อได้แบบนี้เราก็จะตัด เอารากบางส่วนออกไปบ้างนะคะ ดูสิ พอที่จะแยกอะไรได้ไหม ตามจริงก็แยกได้นะคะ แล้วก็จัด เดี๋ยวจะเอาหมดนี่แหละ แต่เราจะตัดรากออกก่อน รากเก่าๆเนี่ยตัดออกได้เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาก็จะ พอเราใส่ดินใหม่ลงไปเนี่ย เขาก็จะได้ออกรากใหม่ค่ะ นี่อันนี้ ส่วนผสมดินที่เราจะใช้เนี่ย เราจะเน้นที่ให้มีความ โปร่งๆนะ อันนี้เราก็จะใส่ ใบก้ามปูที่เราเคยหมักไว้นะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไปดูได้นะ ใบก้ามปูหมักแล้วเราก็เอาดิน เดิมนี่แหละใส่ลงไป ในนั้นน่ะมันจะมีใบก้ามปูหมัก กับมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็พวกขุยมะพร้าวขี้เถ้าดำ ในใบก้ามปูหมักเนี่ยคือเราหมักรวมกับ ปุ๋ยคอกอยู่แล้วนะ มันก็จะมีสารอาหารตัวนี้อยู่แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปลูกใส่กระถางลงไปเลย อันนี้เราก็ใส่กระถางให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อใส่กระถางเสร็จก็รดน้ำเอาวางที่ร่มๆค่ะ แค่นี้เองนะคะ อันนี้ก็เป็นการ เปลี่ยนดินนะคะของคล้าค่ะ เขาชอบที่ร่มๆนะคะ ร่มลำไรค่ะ อันนี้เป็นคล้าขุนแผนกับคล้านางพิมพ์นะคะ ถ้ากระถางดินมันแน่นก็เปลี่ยนกระถางแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ